สวัสดีครับพี่น้อง เป็นยังไงสบายดีบอ วันนี้ก็กินตำถั่วอีกแล้วพี่น้องตำตำอีกแล้วตำทุกวัน <laughs> ตำไม่เบื่อ วันนี้ก็ได้ตำกับปลาทูพี่น้องจ๋านี่จ้ะ พอดีมีคนส่งปลาทูมาให้ก็ไม่รู้ใครเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ขอขอบคุณที่ส่งของมาให้เด้อพี่น้องเด้อ จะกินกับตำถั่วแล้วก็นั่นแหละพี่น้องส่งมาให้สามตัวก็เลยว่า สามตัวมันเยอะเกินพี่น้องเอามากินตรงนี้ก็เลยว่าเอาใส่ตัวเดียวก็พอเนาะ นี่จ้ะ ปลาทูก็ทำสดๆเลยพี่น้องก็ยัง อร่อยเลยชิมแล้ว อืม กินกับตำถั่วหมดเออพี่น้องจ๋าอืมไข่ อืม อืมเออกินให้ ผักสลัดสดๆเลยพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง ขนมสังขยาดูทั่ว ไส้ใบเตยพี่น้องเอ้ยก็ทำมาให้พร้อม อย่างแซ่บเลยพี่น้อง อืม ส่งมาให้หลายอย่างเลยพี่น้องจ๋า ก็เซอร์ไพรส์ฉันเหมือนกันแหละ <laughs> นั่งอยู่เฉยๆมีคนส่งของมาให้นี่ตื่นเต้นเด้พี่น้อง <laughs> ไม่ใช่แล้วนะตื่นเต้น <laughs> นั่งอยู่ดีๆมีคนส่งของมาให้โอ้ย ของใครเนาะฉันก็ไม่ได้สั่งเนาะ พูดด้วยพูดตัวเองนะพี่น้องพูดกับตัวเองนะ ว่าใครเนาะส่งมาให้ฉันก็ไม่ได้สั่งอะไรนะ อืม อืม กินกับข้าวสวยพี่น้อง เนาะ ข้าวกินมือ ติดติดมือพี่น้อง เวลากินก็ข้าวเหนียวเนาะจกจกข้าวเหนียวนี่เนี่ย พอเอ็งมากินข้าวสวยแล้วเอ็งก็เลยแบบ ข้าวสวยมันไม่เหนียวเนาะ กว่าจะจับได้เป็นก้อนเป็นก้อนคำหนึ่งก็ ต้องค่อยๆปั้นน่ะ อืม อืม อยู่ที่นี่แพงเด้อพี่น้องปลาทูอ่ะ เข่งหนึ่งตั้งหลายตังค์นะจะบอกให้ พอมีคนส่งมาให้ก็ดีใจพี่น้องตื่นเต้น ตื่นเต้น เขาส่งมานะเขาก็ไม่บอกชื่อนะพี่น้องเขาส่งมามาทางโพสต์นะ ฉันก็ตกใจอะเนาะไม่ได้สั่งของใครเด้เนี่ย บอกกับตัวเองแล้วว่าฉันไม่ได้สั่งของใครนะทำไมมันมีของมาส่ง ถามคนมาส่งอีกนะ มันแน่ใจเหรอแน่ใจแล้วมันเป็นที่ของฉัน <laughs> ก็เลยบอกเขาว่า ชื่อของฉันมันก็ต้องเป็นของฉันสิ <laughs> เขาเลยหัวเราะเขาก็ไม่พูดอะไรหรอกเขาก็ไปนั่นแหละ คนที่มาส่งของอ่ะ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรหลายหรอก เพียงแต่ฉันน่ะไม่แน่ใจแค่นั้นแหละเพราะว่าฉันไม่ได้สั่งของช่วงนี้ อืมสุดยอด อืมเลียไม้เลียมือแล้วพี่น้องฉัน ดูข่าวไอ้ไอ้นี่แล้วพี่น้องเนาะ ดูข่าวสงครามโลกแล้วก็โอ้สงสารเนาะ ฉันน่ะดูทุกวันทุกวันเลยพี่น้องฉันนอน ตื่นมาฉันก็ดู ตื่นมาตอนไหนฉันก็ดูฉันอยากรู้ข่าว ที่มันเป็นที่ข่าวมันสู้กันนะมันเป็นยังไงเรื่อง สงสารเพื่อนคนไทยด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วก็ไปเจอเรื่องแบบนั้นก็โอ้ยน่ากลัวเนาะพี่น้องเนาะ ฉันยังคิดเลยว่าถ้าฉันไม่มาอังกฤษเนี่ยไม่ได้มาอยู่เนี่ย ฉันก็คงจะไปทำงานอย่างนั้นแหละพี่น้องคงจะไปอยู่อย่างนั้นแหละ คงจะเจอจะชีวิตแบบแบบนั้นแหละเพราะว่าฉันก็ไม่ชอบอยู่บ้านเองอยู่แล้วฉันชอบทำงานต่างประเทศ นี่แหละอืม พอเห็นข่าวเห็นรูปแล้วโอ้ยเนาะ สงสารดิพี่น้อง ชีวิตเขาชีวิตเราเนาะ พ่อแม่ก็รอลูกไป ทำไม ประเทศเขาคือเป็นอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่ได้ว่าหรอกเนาะ เพียงแต่ว่าเออเราไม่เข้าใจหรือว่าเขาชอบแบบนั้นเราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ อืมเออ เวลากินส้มตำนะพี่น้องฉันชอบใช้มือ กินข้าวอะเวลากินข้าวเด้อชอบใช้มือกิน ฉันว่ามันอร่อย อืม อืม เข้าก็เต็มปากเต็มคำพี่น้องเอ้ยอย่าว่าฉันเด้อ อย่าว่าฉันตะกะตะการหรือกิน <laughs> กินไม่สุภาพเรียบร้อยก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บางทีฉันก็ ยังง่ายๆนะพี่น้อง อืม เนี่ย ไม่ได้กินอะไรแล้วพี่น้อง กินแค่ว่าอร่อยแค่นั้นแหละฉัน เออตำถั่วเข้ากันครับพี่น้องเอ้ยกินกับตำถั่วเนี่ยปลาทูอ่ะ แซ่บอีหลี อืม อืม ยังไงก็ลาไปก่อนพี่น้องจ้าบ๊ายบาย